สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเทรนหลังจากการผ่าตัดรักษาเอ็นไขว้หน้าเข่าหรือ ACL นะครับ โดยหลักๆจะต้องมีการผ่าตัดรักษาครับ ขึ้นอยู่ว่าเปอร์เซ็นต์การขาดมากแค่ไหน โดยหลักๆแล้วเอ็นไขว้หน้าจะอยู่ด้านในเข่า ซึ่งจะมีเอ็นไขว้หน้าและไขว้หลัง จะมีหน้าที่ให้ความมั่นคงของร่างกาย ส่วนมากเอ็นไขว้หน้าที่ขาดจะเกิดขึ้นในนักกีฬาที่มีการทวิตของขา หรือการบิดของหัวเข่า เช่นนักกีฬาฟุตบอลครับ และการเทรนฟื้นฟูหลังจากการผ่าตัดนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 ระยะนะครับ จะเริ่มระยะแรกตั้งแต่วันแรกหลังจากการผ่าตัดเลยนะครับ
อันดับแรกที่เราต้องการเลยนะครับ คือดูในเรื่องของมุมเข่านะครับ ซึ่งท่านี้ครับให้กดให้เหลือถึง0องศาเลยนะครับ หรือเอาเท่าที่ร่างกายรู้สึกว่าไหวนะครับ และเราจะต้องมีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อรอบข้อเข่า หรือว่ากล้ามหน้าขานะครับ ซึ่งท่านี้ให้เตะขาขึ้นเหมือน leg extension เลยนะครับผม สามารถทำได้ทั้งสองข้างนะครับ เพราะกล้ามเนื้อจะได้แข็งแรงเท่ากันครับผม ส่วนระยะที่2นะครับ เราคาดหวังว่าจะเดินลงน้ำหนัก โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้เท้าหรือไม้ค้ำได้นะครับ ท่านี้นะครับจะเป็น mini squat นะครับ ให้ลงมาเท่าที่ร่างกายไหวแล้วก็ขึ้นดันสะโพกขึ้นด้วยครับ โดยท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นจักรยานนะครับผม โดยให้ทำเป็น low resistance ก่อนนะครับ คือการงอเข่าช้าๆ แต่ถ้าสามารถทำได้สุดก็สามารถทำได้ครับ เพราะเราคาดหวังให้สามารถงอเข่าได้สุดตั้งแต่ในระยะแรกแล้วครับผม โดยระยะที่ 3 นะครับ เราจะมีอุปกรณ์เป็นสเต็ปนะครับ เราจะเน้นในเรื่องของการ landing หรือการกลับไปจ็อกกิ้งนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้ต้องใช้ในนักกีฬาประเภทต่างๆ เยอะมากครับผม และเราสามารถทำให้ยากขึ้นโดยการเพิ่มความสูงนะครับผม ในระยะ 4 นะครับ เราคาดหวังให้นักกีฬาสามารถเคลื่อนไหวได้หลายทิศทางมากขึ้น นี่จะเป็นการทำเหมือน leg run นะครับ แต่จะมีการไปข้างหน้า ไปข้างหลัง ไปข้างๆ เพื่อให้กล้ามเนื้อขาเคลื่อนไหวได้หลายทิศทางครับผม ส่วนระยะที่ 5 นะครับ เราจะมีการกระโดดเปลี่ยนทิศทางเพื่อให้กล้ามเนื้อขาได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ แบบนี้คือพร้อมจะกลับไปวิ่งได้แล้วครับผม